ครับสวัสดีครับเราก็มากันอีกหนึ่งที่นะครับมากับเจ้าของที่นานะครับกับบริษัทสปีชัวตราดาบหักเทพบุตรสัญจรนะครับมาดูที่นาของ น้องผู้ชายนะครับที่ได้ใช้ของผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับ เดี๋ยวเรามาถามไถ่กันเลยนะครับว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ มาเจอน้องผู้ชาย ยืนเหงื่อแตก
อืม
แดดไม่ร้อนนะแต่เหงื่อแตกนะครับกับ โอ้ยนั่นกองเชียร์ใช่ไหมครับน่ะโอ้กองเชียร์นะฮะอยู่ด้านหลัง นะฮะกองเชียร์ทั้งนั้นเลยครับ นะฮะ ถ่ายใกล้ๆหน่อยนะอันนี้กองเชียร์
พ่อนี่คือรังอะไร
นะครับ
รังอะไร
สวัสดีครับ
ครับ
น้องผู้ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อใหม่ผมอยู่ครับ
ใหม่ผมอยู่ใหม่ตลอด แต่ภรรยา คนเก่า ใหม่ไม่ได้ทำไมอันตราย
<laughs>
<laughs> นะครับนะฮะอันนี้กี่ไร่ครับ
ก็ประมาณ9 ไร่
ประมาณ9 ไร่ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์
ดักครับข้าว
อ๋อดัก
ดักที่
นะครับ ดัก ก็ อันนี้ดักนี่เป็น ข้าวเบา
ข้าวเบา ข้าวค่อนข้างจะอายุสั้นกว่า
อายุสั้นกว่า
พัน พันธุ์อื่นหน่อย
พันธุ์อื่นๆนะครับ แต่ก็ลองเสี่ยงทำดู
ก็เห็นมันไม่ล้มดีอะไร
มันไม่ล้มดีไม่อะไรดี
อ่า
นะครับ อันนี้ดัก แต่มาเจอหนาวด้วย
เจอหนาวก็
เจอหนาวเจอ
นั่นหน่อย
ฝ
ฝนด้วย
นตกเป็นครึ่งครึ่งเดือนเลย นะครับ
<laughs> ปล่อยน้ำยาก <laughs>
ฉีดยาไม่ได้ ปล่อยน้ำยากปล่อยน้ำไม่ได้
ปล่อยน้ำยากด้วย
นะครับ นาที่นี้นาพื้นนี้เคย ทำมากี่คราวครับ
ก็ทำมา8-9 หนแล้วมั้งเช่าเขาด้วย
อ๋อเช่าเขาด้วยนะครับ
เช่าเขา
ทุกทีที่เคยที่ทำนี่เป็นยังไง
ก็ปกติมันจะตามเนินนี่มันจะแคะ ข้าวต้นไม่โต
จะแคะแกน
ออกไม่เสมอออกไม่ทันกัน
ครับ
แล้วพอ นั่นแล้วก็ลองมาใช้นี่มันก็ออกเสมอกันดี
ออกเสมอกันดี
อ่า
ต้นเขียว
อ่า
ใบตั้ง
ก็อายุเก็บเกี่ยวจะไวขึ้น
อ๋ออายุเก็บเกี่ยวจะไวขึ้น
มอง
นะครับ ถ้าดักนี่แถวแถวนี้อันนี้เขาเรียกว่าหม
หมู่ 5
ู่ 5ตำบลบางลายเหมือนกัน
ตำบลบางลาย
นะครับเขาเรียกว่าบ้าน
บ้านของข่อย
ของคอย
ของข่อยหัดสูงติดต่อกัน
อ๋อของคอยหาดสูงได้ติดต่อกัน
เป็นหมู่เดียวกัน
เขาเรียกว่าขึ้นกับอำเภอบึงนาลางเรานี่นะ
บึงนาราง
จังหวัดพิจิตร
ครับ
นะครับทำมาหลายๆครั้งแล้วแต่ว่ามีครั้งนี้แหละ นะครับมีครั้งนี้แหละที่ถูกใจ
ก็ มองดูแล้วเม็ดมัน อ้วนดีอวบดี
อ๋อเม็ดมันอ้วนดี อวบดี
ครับ
นะครับแต่ว่า พันธุ์ข้าวเราเนี่ยคือเป็นข้าวอายุสั้นหน่อย
ครับ
นะครับไม่ค่อยทนต่อโรคต่ออะไร
ครับ
แต่ว่าตามพื้นๆที่เขาทำดักกันเป็นไง
ก็เห็นเขาพูดกันเป็นคอรวงแห้งมั่งเป็น
ขอล้วงแห้งมั่ง
หนอนกินมั่งอะไร
หนอนกินมั่ง
ก็
คือล้วงขาวล้วงอะไรเนี่ยเป็นกันแต่ว่าของเรา
ครับ ก็มองดูมันก็ไม่มีนะ
ไม่มีนะครับ
<coughs> ไม่พบเหตุการณ์นั้น
อ๋อไม่พบเหตุการณ์นั้น
ครับ
นะครับก็มาใช้ของบริษัทสปีชัวตราดาบหักที่ถือเอาไว้นี้
ครับ
นะครับใช้ทุกตัวบิ๊กซานวันโกบิ๊กโดดหยดเพชร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เดือดซันซาน กล่าวไล่ใช้ไปแค่
ชุดเดียว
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 นะครับ
เพิ่งลอง
ชุดละ 2,000 กว่าบาท
ครับ
นะอันนี้ถ้าทำนา10 ไร่เนี่ยใช้ยาไม่เกิน 5,000 หรือยัง
ยังอะถ้าคิดค่ายาไม่ถึง
ยังเลย ค่ายาไม่ถึงเลยนะครับ
ยังไม่ถึง <chuckles>
แต่ทุกปี
ปกติก็ ใกล้หมื่นเป็นหมื่น <chuckles>
ปกติเนี่ย
ถ้าพื้นเดียว
พื้นเดียวละ9 ไร่เนี่ยเป็นหมื่น
ครับ
แต่อันนี้ประมาณ 2,000 กว่าบาท
ครับเปลืองยาต้องใช้หลายตัวช่วยกันถ้าใช้
แต่ว่าไอ้นี้
อันนี้ใช้น้อย
ใช้น้อย
จะได้ผลดี
ได้ผลดี
ครับ
นะครับโดยการแนะนำของ
คุณอบต.ชัยวัฒน์
อบต.ชัยวัฒน์ชูแหวน
ครับ
นะครับเรียกว่าอาจารย์เวย
ครับ
นะอาจารย์เวยมาแนะนำนะครับมาแนะนำก็ลองดู
ครับก็ลองใช้ดู
ลองใช้ดูพอใช้เป็นครั้งแรก
ครับ
นะฮะใช้ครั้งแรกนะครับก็
ครั้งแรก
นะครับนี่ครับอบต.ชัยวัฒน์ชูแหวนสวัสดีครับสวัสดีครับอีกหนึ่งครั้ง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนะฮะ
ใช้หลายแปลงนะครับไม่ว่าไม่ใช่แปลงนี้แปลงเดียวแปลงนี้แปลงโน้นแปลงโน้นแปลงโน้นทุ่งเนี้ยที่เหลืองๆมองเห็นนะครับ
อ๋อนี่คือใช้กันทั้งแถบนี่นะ
ใช้ทั้งแถบเลยครับ ใช้ทั้งแถบแล้วไม่มีปัญหาเลยแต่ละแปลงเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วก็ ที่ยังไม่ได้เกี่ยวรุ่นต่อมาเนี่ยที่ยังไม่ออกรวงเนี่ย
ยังไม่ออกรวงก็
ยังไม่ออกรวงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อมีการใช้ต่อด้วย
ครับ มีครับมีหลายแปลงมีหลายรุ่นมากเลยมี
อ๋อมีหลายรุ่นเลยนะครับ
ครับทยอยไปเรื่อยๆครับ
อ๋อนะครับแสดงว่าวางพื้นฐานในการใช้
<laughs> ครับ
นะครับ <coughs> แต่ว่าพอเขามาเห็น
ครับ
ของผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้แล้ว
ครับ
ก็มีการบอกต่อก็มีการใช้ต่อ
ครับ ครับครับมีการบอกต่อกันไปเรื่อยๆแล้วก็มี
อ๋อ
การใช้ต่อเนื่อง
การใช้ต่อเนื่อง
ครับใช้ต่อเนื่อง
นะครับอันนี้เป็นอบต.ที่
เขาที่หมู่5 ตำบลบางลายเนี่ยครับ
หมู่ 5อ๋อตำบลมะลานี่นะเขาเรียกว่าของ
ของข่อยบ้าน
คอยบ้านของคอยนะครับ
ครับ
ก็เป็นที่น้ำหน้าถือตาบอกแล้วไม่ต้องกลัวหน้าแตก
<laughs>
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ชื่นอกชื่นใจด้วย
ก็ก่อนๆก็กลัวเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วบอกทุกคนแล้วเจอใครบอกหมด
บอกทุกคนบอกหมดเลยนะครับ
บอกหมด
อ๋อ
<laughs>
ครับจากบริษัทสปีดชัวร์นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์เวยนะครับอบต.ชัยวัฒน์ชูแหวนนะครับที่ แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับ ใหม่ผมอยู่นะครับ คุณใหม่ครับในการใช้แล้วนะครับผลิตภัณฑ์แล้วอยากจะฝากอะไรไว้กับชาวเกษตรกรบ้างไหมครับ
ก็ อยากจะให้เกษตรกรทุกคนลองใช้ดูครับ มันได้ผลดีจริงๆครับ
ในผลจริงๆ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะออกสม่ำเสมอดี นะไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยว หน้าหนาวที่จะถึงก็ใช้ดู
ครับใช้ต่ออีก <chuckles>
ว่าเป็นอย่างไรใช้ต่ออีกนะครับครับจากบริษัทสปีชัวตราดาบหักเทพบุตรสัญจรก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนะผู้ร่วมรายการนะฮะ3ใบเถานะครับ ยืน ตะป้อตะแป้นะฮะอยู่บนหัวคะนานะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณใหม่นะฮะผมอยู่แล้วก็ อบต.ชัยวัฒน์ชูแหวนครับจากบริษัทสปีชัวตราดาบหักเทพบุตรสัญจรสวัสดีครับ